สวัสดีค่ะหวยลาวพัฒนาค่ะ วันที่สิบสามออกไปเมื่อคืนค่ะ มีใครถูกบ้างคะ มาฟังคำเตือนทางช่องก่อนนะคะไปดู วันที่วันที่เท่าไหร่เดี๋ยวดูค่ะ สามสิบสี่สิบห้าที่สิบหกโอ้วันที่สิบหกพี่น้อง สิบหกตรงกับวัน เลขหวยออกหวยใหญ่หวยลาวโอ้ นี่แหละเขาบอกว่าหวยไทยออกเอาหวยลาวไปซื้อหวยไทยหวยไทยไปซื้อหวยลาวโอ้ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางนะคะหวยรัฐบาลเท่านั้นค่ะ ไม่ได้สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ มามาดูหวยกันพี่น้อง หวยหวย หวยวันที่สิบหกมา เอานาได้อีกบ่นี่ นานี่ติ นานี่บ่ เอานานี่ซะเนาะ หวยลาวพัฒนา สิบหก กย หกเจ็ด เด่น เด่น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  หนึ่งกับเก้า เนี่ยได้มาแล้วเด่น บนบวกล่าง สูตรหนึ่งหก ล่างตรงตรง เด้อพี่น้องเด้อลงสูตรนี้ให้เด้อ มีตัวใดบ้าง สองแปดสองเก้า สองแปดสองเก้าสามแปดสามเก้า หนึ่งแปดหนึ่งเก้า โอ้หนึ่งเก้าบ่เอาสองเก้า หนึ่งแปดกับสองเก้าเด้อพี่น้อง เฮ้ยหนึ่งเก้าเด้หนึ่งแปดกับสองเก้า หนึ่งแปด สามแปดได้แล้วสองเก้าก็เอาแล้ว หนึ่งเก้า บ่เอามันบ่มาน้ำกันแปดเก้าก็ไม่เอาสองสามก็ไม่เอา แค่นี้แหละพี่น้องสองสี่ห้าห้าชุดเด้องวดนี้เด้อแล้วแต่มันจะมาจากชุดเด้อพี่น้องบางยามาสามชุด ไอ้สูตรสี่ชุดมามันก็ไม่ไม่เข้าได้งวดนี่เห็นดิ เห็นไหมมันมาหนึ่งหก มาหนึ่งหก ตัวนี้หนึ่งสี่หนึ่งห้าศูนย์สี่ศูนย์ห้า มันไม่มา แต่ว่ามามาเด่นหนึ่งพี่น้อง มาเด่นหนึ่ง มันไปเข้าอีกสูตรหนึ่งค่ะพี่น้องไปเข้าสูตรสูตรที่ว่าหนึ่งหกเด้อ ตรงไหนล่ะหาก่อน มันไปเข้าสูตรหนึ่งหกนะพี่น้อง ไปเข้าสูตรหนึ่งหก เข้าสูตรหนึ่งหกเด้อ สูตรหนึ่งหกอยู่ใส่ละสูตรหนึ่งหก นี่ไงเข้าสูตรนี้ไงพี่น้องนี่ที่สิบสามเด่นให้ห้ากับหกนี่เข้าหนึ่งหกหนึ่งหก สี่แปดหนึ่งหกสี่เจ็ด นี่หกหนึ่งสี่ หกหนึ่งสี่หนึ่งหกสี่พี่น้องมันมันเจ็ดทั้งท้ายเนาะเสียไปเลยเขาสั่นเข่าโตดได้พี่น้อง จ้ามันมาเข้าหนึ่งหกนี่ ให้ห้ากับหก ติดหก ห้าไม่ไม่มีใช่ไหมสองตัวห้าไม่มีเราก็ให้ห้ามีนี่อ่ะผ่านไป มาดูนี่ต่อ สองสี่ห้าชุดเด้อสองสี่ห้า ห้าหาง สองตัว คันสิใส่สามตัวนี่ยันบ่มาเว้ย หนึ่งสามแปดอ๋อใส่สามตัวได้หนึ่งสามแปดสามตัวหนึ่งสามแปด ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเทื่อมันมาสามตัว หนึ่งสามแปด แล้วทีนี้ก็หนึ่งสามเก้า หนึ่งสามเก้า สามเก้าสอง เก้าสามสอง เก้าสามสองเก้าสามหนึ่งเอา เก้าสามสอง เฮ้ยได้ละเก้าสามหนึ่งมีสามหางแล้วพี่น้อง ให้แค่สามหางเด้อ แปดสองหนึ่งเออเอาแปดสองหนึ่งอีกตัวหนึ่งซะ แปดสองหนึ่ง แปดสามสอง เออแปดสองหนึ่ง แปดสอง แปดสอง สาม เออแปดสองสามได้อะแปดเออบ่ได้เว้ยได้แค่นี้แหละพี่น้องบ่ได้ไปบ่ได้ เด่นสองตัวมันจะไม่มาด้วยกันมันจะมาแค่ตัวเดียวไม่ได้แค่นี้ได้พี่น้องเด้อ เด่นหนึ่งกับเก้าอันนี้ติดเบิร์ดเลยพี่น้องเอาให้ติดเบิร์ดเลยเด้อแค่สามหางแค่นี้ ของยายนี่ก็เกือบเลยพี่น้อง มามันมาเจ็ดด้านหลังก็เลยอันนั้นบ่ได้เลย อ่า ถ้าเป็นเลขสองตัวก็เด่นให้เก้าเด้อ เด่นให้เก้า เป็นเลขสองตัวก็เด่นให้เก้า นี่แค่นี้แหละพี่น้องเลขนะ สูตรที่เขาอัน ทำสูตรที่เข้าหนึ่งหกล่างนี่เนี่ย เดี๋ยวจะลงอีกสูตรหนึ่งอยู่พี่น้อง คอยติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อจะลงสูตรที่ว่าเขาอันศูนย์หกเขาสามเกียรนี่แหละพี่น้องจะลงอีกอยู่ดิวันเราบ่ลงลงอีกยังยังอีกเหลืออีกสูตรหนึ่งอยู่ เราลงสองสูตรไม่ได้ลงเกินนี้เด้อลงแค่สองสูตรพอ เผื่อมันไม่มาสูตรหนึ่งมันก็ต้องมาสูตรหนึ่งอะพี่น้อง เขาก็บ่ฮู้หรอกก็บ่ว่าสิแม่นๆปานนั้นเด้อพี่น้องเพราะสิได้มาลงสูตรเดียวเด้ออ่ะจบคลิปแค่นี้ล่ะค่ะแคปหน้าจอจ้า ห้าหาง ห้าหางกับสามหางเอา สามหางสามตัว กันไว้พี่น้องกันไว้ อ่าได้ละ อันนี้ก็สองตัว อันนี้ก็ให้เด่นให้สองเลยล่ะพี่น้อง เด่นให้เก้าอ่ะเด่นให้เก้าเด้อ เด่นให้เก้า วันที่สิบหก นะเก็บคลิปเก็บคลิปไปแค่นี้นานแล้วพี่น้องฮะ สิโหลดซ่าโทรศัพท์สิโหลดซ่า สวัสดีค่ะ